หางตาหางตาเจ้าคมชัยพี่แกล้งกล่าวชมบ่แม่นหรอกนางเอ๋ย
แรงหลายหมวดเลย หดต้นไผ่ก่อนฝนบ่ตกเขาก็ตายหมดแล้วละ
สวยก็จริงนะน้อง
นี่ก่อนนี่มีอยู่สองหน่อนะครับ กำลังใหญ่หน่อกำลังใหญ่ขึ้นมาอีกอยู่เนี่ย โอ้มีสองหน่อครับ สองหน่อ แล้วก็ อันนี้ต้นพันธุ์นะครับเอาไปเฮ็ดต้นพันธุ์นี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็ไปเฮ็ดต้นพันธุ์คือกันนะครับนี่ต้นพันธุ์นะครับ หน่อใหญ่เอาไปเฮ็ดต้นพันธุ์ครับกำลังแตกนะครับนี่กำลังแตกขึ้นมาเรื่อยๆหน่อหลายครับช่วงนี้ ครับได้น้ำได้ฝุ่นนะครับหน่อก็หลาย แต่ว่าก็เอาไปเฮ็ดต้นพันธุ์น้ำครับ อันนี้คือต้นมะปราง นะครับ ต้นมะปรางต้นมะปรางกำลังงาม ครับนี่กำลังงาม ก่อนนี้มีจักหนอนับอีก หนึ่งหนอนี่หนึ่งหนอ อันนี้หนอสองนี่กำลังจะขึ้นนี่สองหนอนี่ สามหนอสี่หนอสี่หนอครับ สี่หนอมีสี่หนอ ก้อนนี้มีสี่หนอ มีต้นพันธุ์อยู่สามต้น แต่ว่านอกว่าสี่หนอสุดยอดครับ โอ้ก้อนนี้คือมันคือออกหนอหลายแต่ โอ้ยหนึ่งหนอ สองหนอ อีกจังหนอนี่นี่อีกว่านี่ นี่สามหนอ สี่หนอ ห้าหนอโอ้ หกหนอ เจ็ดหนอโอ้กอเดียวเจ็ดหนอ รัดมาหลายหนอจ้ะ กอเดียวมีเจ็ดหนอจ้ะป้า หนอ30 บาท40 บาทก็เป็นเงินอยู่ตัวนี้ โอ้ครับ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 
จ่ายค่านั่นค่านี่ ที่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่นิยมชมชอบหรือก็ยังเฮ็ดให้ ก็เบิ่งเอาตามความเหมาะสม แต่สิ่งที่มันตามมาก็คือเฮาดึงดูด ครับ คนเข้าไปหรือพญามารเข้าไปในบ่อนการพนัน ครับถ้าดึงดูดคนมนุษย์เข้าไปก็บ่มีปัญหา แม่นบ่ครับเพราะว่าสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้นจั่งใดก็แล้วแต่แต่เขามีความเป็นมนุษย์นะครับที่จิตใจค่อนข้างสูงแน่เขาก็บ่คือเบิ่งผ่านไปนะครับหรือบ่ให้ความสนใจเลย ก็คือเข้าหาวัดอย่างเดียวแต่ว่าถ้าดึงดูด
นี่ครับ สลับเรียบร้อยครับตอนนี้ปล่อยน้ำไปฝั่งนี้ครับเนี่ย สลับเรียบร้อยครับนี่ปล่อยน้ำไปฝั่งนี้ครับ เพราะว่าฝั่งนี้น้ำบ่ทันได้ มาครับนี่กำลังปล่อยมาครับ ก็จะปล่อยไปให้ทั่วต้นไผ่เลยครับ นี่ครับน้ำกำลังไหลมาครับ ปล่อยมาแล้วครับ ปล่อยมาฝั่งนี้ครับเพื่อว่าน้ำสิได้ไหลไปทั่วไปนะครับหน่อไม้สิได้เริ่มใหญ่นะครับเฝ้าเฮ็ดครับเช้านี่เพราะว่าเวลาหน่อยครับ ก่อน2 โมงนะครับต้องฝ่าไปอาบน้ำไปทำงานครับนี่ ต้องรีบนะครับ เช้านี้ครับ ตื่นมาแต่ตี 5ครับมาเฮ็ด ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้รถตาม ตามเงาไผ่เรียบร้อยครับลดแล้วนะครับ ต้องเอาสายยางขนาดเล็กนี่ครับขนาดหน่อยนะครับลดตาม เงาไผ่นะครับลดตามเงาแต่ว่าต้องปล่อยน้ำให้น่องพื้นที่เก่าครับนี่อันนี้คือบงหวานเพชรน้ำผึ้งครับกำลังสิแตกหน่อคือกันอันนี้ เพื่อสิขยายนะครับเป็นหน่อไม้ที่กินแล้วไม่ปวดขาครับนี่ เป็นหน่อไม้ที่กินแล้วไม่ปวดขาไม่มีกรดยูริกครับกินดิบได้นะครับทำเป็นส้มตำแบบมะละกอเลยนะครับนี่อร่อยครับกรอบนะครับผัดคือจังผัดหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยครับนี่ ตัวนี้กำลังสิแตกหน่อคือกันครับนี่ ในน้ำแล้วนะครับอันนี้กิมซุงนะครับนี่ กิมซุงนะครับนี่ซุ่มนี่ รดเรียบร้อยครับนี่รดน้ำตามเงาเรียบร้อยเพียงแต่กำลังรอบน้ำน่องพื้นครับน้ำน่องพื้นก่อนนะครับ จาก ปล่อยน้ำให้เต็มพื้นเลยนะครับเพื่อว่ารากเขาสิได้มีน้ำชุ่มชื้นนะครับเขาก็สิได้แตกหนอไว้ครับ ครับผม แห้งแรงหลาย แดดร้อน โอ้ย ใบไม้แห้งเบิดเลย ต้นไผ่ก็แห้งเบิดนี่ใบหลวงใบหล่นเบิด ทนไหววะนี่แรงนี่ เจอสภาพอากาศ แบบนี้ เนี่ยหดน้ำไปบ่กี่มื้อก็แห้งเอง เพราะว่า มันแรงหลาย แดดร้อนแห้ง ช่วงนี้กำลังปล่อยน้ำครับ เขาก็ไผ่เขาสวนไผ่นะครับ เพื่อว่า เลี้ยงให้ออกนอนะครับ ประมาณเดือน กุมภานะครับ เดือนกุมภาที่ถึงนี่ ก็น่าที่มีนอขึ้นนะครับ นี่คือช่วงนี้ นอกำลังสิขึ้นนะเนี่ยกำลังสิพ่น เฟื่องนะครับเอาเฟื่องคุ้มไว้นี่ ถ้าเลี้ยงน้ำเข้าไปจักหน่อยนี่ นอก็จะเกิดหลายครับ ตอนนี้ กำลังเปิดน้ำเขาสวนไผ่นะครับ เพื่อให้ชุ่มชื้นนะครับสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ กอไผ่เขาสิได้เกิดนอออกนอนะครับ มันก็สิขายได้ประมาณเดือนกุมภามีนาเมษานะครับเนี่ยมาปล่อยน้ำเขานะครับ ด้วยเครื่องแรง เครื่องสูบน้ำ2แรงนะครับท่อ3 นิ้ว นะครับ ออก3 นิ้วนะครับนี่ น้ำกำลังสิน่องมานะครับ เริ่มไหลขึ้นนะครับน้ำเนี่ย ปล่อยเขามาเรื่อยนะครับ นอกำลังสิเกิด แล้วก็มีนอกำลังแตกขึ้นมาครับนี่เบื้องนอนะครับ นี่นอกำลังแตกขึ้นมานะครับนี่ กำลังสิแตกนอขึ้นนะครับพ่น กองเฟื่องเอาเฟื่องคุ้มนะครับ ทุกต้นกำลังสิแตกนอครับนี่ กำลังสิแตกนอขึ้นมามีทุกต้นทุกกอครับนี่ ได้น้ำช่วงนี้กำลังเร่งน้ำขึ้นนะครับเร่งน้ำเข้าไปให้น้ำไหลให้ชุ่มชื้นนะครับ ดินซุ่มเฟื่องซุ่มนะครับเขาก็จะออกนอประมาณเดือน กุมภามีนานะครับเขาก็จะได้ขายนอนะครับ ซึ่งช่วงระยะนั้นเวลามันเป็นนาแล้งนะครับหน่อไม้ก็ดี มีราคาสูง ก็อยู่โลหนึ่งประมาณราคาสวนนะครับ ราคาในสวนโลหนึ่งก็อยู่ประมาณ40 บาทนะครับถ้าอยู่ตลาดก็อยู่ประมาณ50หรือ60นะครับแล้วแต่ตลาดนะครับ อันนี้หน่อไม้นาแล้งเขาเลี้ยงนอนะครับเลี้ยงนอให้มันออก กำลังเปิดน้ำนะครับ เลี้ยงเปิดน้ำใส่ ให้มันชุ่มชื้นนะครับ มันก็จะเกิดนอนะครับ เกิดนอไว้ อันนี้บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ แต่กระบอนกาตัดนะครับบอนกาตัดก็มีนอมีหยังออกมาแต่กระบอนกาตัดเพื่อเข้าสิขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์ส่วนพันธุ์ขาย อันนี้บักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งก็เริ่ม หน่วยสุกนะครับมีหน่วยสุก เป็นบักฮุ่ง พันธุ์ แขกดำนะครับหน่วยสุกนี่ครับต้นก็กำลังสิออกดอกนะครับ หน่วยกำลังสิมีกำลังสิออกหน่วยคือกัน นะครับก็ กำลังเร่งทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ผลผลิตออกมาดีนะครับ ในช่วง เดือนกุมภามีนานะครับ ตอนนี้กำลังสิแตกนอ ทุกกอเริ่มมีนอ เริ่มออกนอครับนี่ ทุกกอเริ่มออกนอนะครับเขากำลัง เร่งน้ำนะครับ ทุกกอเริ่มออกนอแล้ว ได้น้ำได้ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ส่วนมากเป็นปุ๋ยคอกกับแกบดำนะครับ เอาแกบดำลงแล้วก็คลุมด้วยเฟืองนะครับ เขาก็จะแตกหน่อนะครับเขาบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับนี่ กำลังแตกหน่อทุกต้นนะครับหน่อแตกก็จอไปแจ้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือปั๊มน้ำ นะครับปั๊มน้ำเครื่องปั๊มน้ำสองแรง นะครับ สูบไปนะครับสูบ อันนี้คือน้ำในบ่อในสระนะครับ ซึ่งสูบอยู่เบิดปีวนาสิเบิดนะครับนี่ น้ำวนาสิเบิดนะครับแรงนี่ ปลาก็หลาย นะครับนี่ ครับมันก็มีนอสุกต้นเริ่มมีนอนะครับออกนอออกมาหมดนี่ครับนี่ แตกประจอแปะแจะ นะครับ ถ้าได้น้ำเขาก็สิออกนอไว้นะครับ ออกนอไว้ ก็สิได้ขายไว้นะครับน่าจะอยู่ประมาณต้นเดือนกุมภานะครับ ตัดได้ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังสิแตกนี่คือยังต้นนี่ คือยังกอนี่ครับนี่ ก็แตกนอออกมามันนี่หลายนะครับมันนี่แตกนอออกมาแม่นไว้แล้วครับเนี่ย หลายละ นะครับ ทุกต้นทุกกอมีนอครับมันนี่ เพราะว่าเขาเริ่ม เร่งน้ำเร่งฝุ่นเร่งปุ๋ยนะครับเขาก็มีนอแล้วครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคในการ ปลูกกระไผ่ นะครับปลูกกระไผ่หนาแหลงกระไผ่หนาแหลงกระไผ่เกิดดอกวัดปี อันนี้ต้นหุ่ง กระหลายครับบังหุ่งกระหลาย ต้นบังหุ่งบักหอยหลายมีวัดทุกอย่างนะครับนี่ เอาไปกินสุกมันนะครับ เพราะว่า กินส้มตำ ก็กินกับว่าไหวหรอกครับ อันนี้คือสายยางหน่อยเส้นหน่อยนะครับสำหรับรถโค่นมันรถไอ้ต้นไผ่เลยเขาจะฉีดน้ำเนี่ยมาเสานะครับ ประมาณ3 มือเขายังสิปล่อยน้ำแบบลงกับพื้นเลย เพื่อให้ชุ่มชื้นในดินนะครับนี่ นะครับเขาก็ เล่งไปนะครับนี่เกิด ก็ไผ่นะครับกำลังงาม นะครับพวกนอพวกแหนงหน่อยๆเนี่ยเกิดนะครับ ทุกอย่างกำลังสิอยู่ในระหว่าง แตกนอครับแตกนอละถือว่าดีแล้วนะครับปีนี้ น่าที่ ดีขึ้นหลายนะครับ ครับคลิปนี้โอเคนะครับ อ๋อนี่อันนี้ก็แตกนอนะครับนี่เห็นละ ก็แตกนอขึ้นนะครับเห็นทุกนี่กำลังมีนะครับมือนี่แนวนี่แตกนอว่าละครับนี่แตกนอ นะครับมีนอทุกกอนะครับสีออกนอเบิดละ ครับเอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มออกผลผลิตเริ่มออกนอ ก็สิ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอีกครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ